สวัสดีครับ กลับมาคุยเจาะลึกละครสายรักสายเลือดกันอีกครั้งนะครับ โดยเฉพาะเอ่อตอนที่ สิบสอง สิบสาม ล่าสุดนี่อื้อหือสถานการณ์มันเข้มข้นมากเลย
ใช่ค่ะ เรียกว่าบีบคั้นหัวใจสุดๆ เลยเนาะ
จากข้อมูลที่เราตามมาจากบ้านละครซีรีส์เนี่ยเขาสรุปศึกชิงบัลลังก์ H Group ได้แบบว่า โห ถึงจุดแตกหักจริง ๆ มีทั้งเล่ห์เหลี่ยมการทรยศคือครบมาก
จริงค่ะ เป็นช่วงที่เดิมพันมันสูงขึ้นเรื่อยๆ เลย ความสัมพันธ์ก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก อืม วันนี้เรารอมาเจาะประเด็นสำคัญสำคัญจากสองตอนนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มที่ตัวละครหลักอย่างเมคินก่อนเลยดีไหมครับ ตอนนี้ดูเหมือนเอ่อเจอศึกหนักรอบด้านจริง
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องชิงตำแหน่งประธาน H Group กับปรินที่แบบไม่มีใครยอมใครเลย
ๆ แล้วยังมาเจอเรื่องเอ่อเจ้าสัวหวังที่เล่นแรงมาก เอาพ่อแม่ของมนมีนามาเป็นตัวประกัน กดดันสุดๆเลย
โห อันนี้แรงจริงค่ะ มันทำให้มนมีนาต้องตัดสินใจอะไรที่แบบเสี่ยงมาก
คือสถานการณ์ของเมคินนี่แรงกดดันมันมหาศาลจริง ๆ นะครับ ทั้งจากข้างนอกคือศึกอำนาจ แล้วข้างในคือความรู้สึกที่มันมันพังไปหมดแล้ว
ๆ โดยเฉพาะการโดนหักหลังจากคนที่ไว้ใจที่สุดคือ มันเปลี่ยนคนได้เลยนะคะ จากที่เคยเชื่อใจกลายเป็นความแค้นล้วนๆเลย
น่าคิดว่าความแค้นตรงนี้มันจะผลักดันให้เมคินทำอะไรต่อไป เขาอาจจะตัดสินใจแบบเด็ดขาดชนิดที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะ
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ คนที่กำลังแค้นจัดๆอ่ะอาจจะมองข้ามความรอบคอบ หรืออาจจะใช้ความแค้นนี่แหละเป็นแรงขับเคลื่อน เพื่อโค่นคู่แข่งแบบตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลย
ซึ่งมันก็อาจจะเสี่ยงกับ H Group เองด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันทางฝั่งมนมีนา การตัดสินใจของเธอนี่ก็น่าจับตาไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ การที่เธอยอมเดินเข้าเกมอันตรายเพื่อช่วยพ่อแม่คือ เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะ แต่มันก็เสี่ยงมากๆเลยไม่รู้ผลจะเป็นยังไง
จริงค่ะ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย แต่บางทีในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นขนาดนั้นน่ะเนาะ ทางเลือกที่ดีที่สุดจริง ๆ มันอาจจะไม่มีอยู่แล้ว
ก็ต้องเลือกทางที่เอ่อเสี่ยงน้อยที่สุดในมุมของเธอตอนนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วการกระทำของเธอนี่แหละ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะ ที่จะเปลี่ยนสมดุลอำนาจทั้งหมด ถึงแม้จะดูไม่แน่นอนมากๆก็ตาม
อืม แล้วใน H Group เองตอนนี้ก็ปั่นป่วนไม่ใช่เล่นเลยนะครับ ทั้งอาภาพัฒน์ปราโมทนวลจันทร์ ต่างคนต่างก็เริ่มขยับ เริ่มชิงผลประโยชน์กันแล้ว
เหมือนเป็นสงครามย่อยๆ ที่ซ้อนอยู่ในศึกใหญ่อีกทีเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วยังมีเรื่อง H Club โดนตำรวจบุกอีก ภาพลักษณ์องค์กรนี่คือแย่เลย
ความวุ่นวายภายในเนี่ยแหละค่ะ คือจุดอ่อนสำคัญเลยที่ปรินเขามองเห็น แล้วก็ใช้ประโยชน์เต็มที่เลยในการเล่นงานเมคิน
อ๋อ เหมือนรอจังหวะบ้านกำลังวุ่นๆแล้วเข้าซ้ำเติมเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะทำให้สถานการณ์ของเมคินยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่เลย
แต่แต่จุดที่พีคสุดๆ ช็อกสุดๆ เลยในสองตอนนี้เนี่ยผมว่าหนีไม่พ้นเรื่องที่ตรีประภาออกมาแฉความลับนะ
โอ้โหยอันนั้นคือไคลแม็กซ์เลยค่ะ อื่นใดอะเนาะ
การไม่ใช่ทายาทจริง ๆ อาจจะหมายถึงหมดความชอบธรรมไปเลย
ใช่ค่ะ มันตั้งคำถามถึงคุณค่าตัวตนของเมคินเลยนะ ว่าสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งหมด มันจะมีความหมายไหม ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีนามสกุลนี้ตั้งแต่แรก
แล้วที่น่าสงสัยคือ เจตนาของตรีประภาเองด้วยนะครับ ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ แค่ใช้ต่อรองหรือมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
นั่นสิคะ อันนี้น่าคิดมากว่ามีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
จริงด้วยครับ มันยิ่งทำให้คำถามที่ค้างคาใจเรา จากแหล่งข้อมูลยิ่งน่าคิดไปใหญ่เลยว่า สรุปแล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการหักหลังครั้งนี้
แล้วเมคินล่ะคะ จะกลับมาได้ไหมในสถานการณ์ที่มันดูเลวร้ายขนาดนี้
แล้วมนมีนาจะช่วยทันหรือเปล่าก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป โหคำถามเยอะมาก
ลุ้นมากค่ะตอนนี้
สรุปจากที่เราคุยเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย สายรักสายเลือดตอน สิบสอง สิบสาม นี่คือเข้มข้นถึงขีดสุดจริง ๆ ครับ ทั้งทรยศ ความลับพันธมิตรที่เปลี่ยนไปมาตลอด
อ้างอิงจากข้อมูลสรุปของบ้านละครซีรีส์เนี่ยเขาก็แอบมีเกริ่นๆตอน สิบสี่ ไว้ด้วยนะคะว่า มีอะไรให้ลุ้นต่ออีกเพียบ
ใช่ครับ น่าติดตามมาก
ค่ะ คือตัวละครถูกบีบให้ต้องตัดสินใจอะไรที่มันยากมากๆจริง ๆ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนอกเรื่องเหมือนกันนะคะ ว่า
ว่าอะไรครับ
ว่าในเกมอำนาจที่ความไว้ใจมันมันพังทลายลงไปแล้ว แล้วสายเลือดก็ไม่ใช่หลักประกันอะไรอีกต่อไปเนี่ย อะไรกันแน่ คือสิ่งที่จะตัดสินผู้ชนะที่แท้จริงในเกมนี้
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ต้องรอดูต่อไปเลย